วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ฝึกทักษะด้านอาชีพ โดยการใช้กระบวนการตามแนวคิด STEAM Education ในรูปแบบของการทำสบู่สมุนไพร และนำเผยแพร่เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนทำให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ และมีกระบวนการทำงาน สภาพปัญหาก่อนการพัฒนา จากการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ดำเนินการในปัจจุบัน พบว่านักเรียนยังมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และทักษะการทำงานที่ยังไม่เป็นระบบ ซึ่งทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และทางโรงเรียนได้ดำเนินการนำการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิด STEAM Education มาใช้พัฒนาทักษะกระบวนการคิด เพื่อให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างเหมาะสม การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา ทางโรงเรียนได้นำกระบวนการเรียนรู้ตามแนวคิด STEAM Education มาปรับใช้ดังนี้ วิทยาศาสตร์ S ใช้ความรู้ในการเลือกวัสดุที่เหมาะสม เทคโนโลยี T ใช้ในการค้นหาข้อมูลและผลิตผลงานในรูปแบบใหม่ วิศวกรรม E นำกระบวนการมาใช้ในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ศิลปะ A ใช้ความรู้เรื่องสีและลวดลายในการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สวยงาม คณิตศาสตร์ M ใช้ความรู้ในการตวงปริมาณและสารประกอบต่างๆ ผลการดำเนินงาน คุณครูมีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ การคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และกระบวนการทำงาน สามารถนำความรู้ที่ได้มาสร้างผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรใช้ในโรงเรียน ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการนำผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรออกสู่ชุมชน